อยู่กับผม XENO GAME นั่นเองไม่ก็ มันเป็นในนี่นะอันนี้ผมเข้ามาเลยนะครับผม ก็จะแบบ จะจะมาแบบยังไงมาเลี้ยง จะมาเลี้ยงเนี่ยนะ มาเว้ย แป๊บนึงรถแจกฟรีโอ้รถน้อยจัดอ่ะอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย คืออะไรวะ แล้วลงแล้วรถอะไรอ่ะ นี่คืออะไรวะ มีแต่อะไรเนี่ยโอ้แจกอะไรมาปะ อะไรวะ ดีสกิน เรากูใช้ไปละ อันนี้อะไรอะ auto farm เหรอ ก็ชิ่ง มีแต่อะไรก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ยมันไม่แจกอันนี้คืออะไร รถเหรอ โอ้ย สวยดิมา นี่จะไปฟัง ไอ้ควายมาเลยแป๊บนึงขอเตรียมของเตรียมของให้พร้อมมัน นี้สอง ห้า เรียบร้อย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  ชาติ สามโอเค ปรับเรียบร้อยละ ไอ้ตรงที่จุดคนเยอะๆอ่ะมันอยู่ทางไหนวะอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่ได้มูแหลกเหรอ มันไม่ลงไม่โหลดเลยผมลบไฟล์แค้นใหม่อ่ะ เอ้ย แดงแดงคนเยอะอ่ะ เออรถขับยากไอ้เหี้ยรถขับยาก กูแหลกอ่ะ
อ่าดูดู
กูแหลกเอ้ยอ่าอ่าอ่าเหี้ยนี่
ถ้าผมเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมกูแหลกจังวะ
ผมมากินมาม่า
กูโคตรแหลกไอ้ซ่าน ยังแหลก อยากปรับบูทอีเวนต์ไงวะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอจอก่อนนะ
โอ้ยเหี้ยแป๊บเดียวไอ้นี่แหละไอ้สัตว์มัน ปิดห้องปิดถุงไม่ต้องพูดมากจัดเลย เรื่องปรับอะไรที่มันนี่วะ พวกบูทอีเวนต์อย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้โหกูแหลกโอ้โหแหลกโอ้ ไอ้เหี้ยโคตรแหลก เออ ปิด stream มัน สัตว์ปิดแม่งเลย สุดดีเหี้ยเราถามพ่อถามแม่มึง เฮ้ยมึงจะอะไรนะอ่าเฮ้ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนผมนะ นะแถวไหนคนเยอะๆวะ อยากเจอว่ะ เฮ้ย หวานแจ๊เลยดิ หวานแจ๊เลย เฮ้ยมึงเล่นเชี่ยอะไรกันวะเฮ้ยมึงเล่นเชี่ยอะไรกันวะไอ้สัตว์มึงเล่นเชี่ยอะไร
เลือน
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงอะยืนเฉยไอ้สัตว์ยืนเฉยเหรอไอ้เหี้ยยืนเฉยยืนเฉย เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์ยืนเฉย อืม แม่งยืนกันนิ่งเลยยืนกันนิ่งเลย เออไม่ไหวไม่ไหวคนมันน้อยคนมันน้อยเกินอันนี้คนมันน้อยเกินไงประเด็นคือคนมันน้อยเกิน ไอ้เหี้ยมาว่ากูเลี้ยงเฉยเลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตัวตนกู โอ้ย อันนี้โอ้กูแหลกไอ้เหี้ย คนเยอะเหรอตรงนี้คนเยอะเหรอทำไมมันแหลกจังอ่ะ หืม มันแหลกจังว่ะไอ้เหี้ยกูชนเลย แม่ ตรงนี้คนมีไหม คนมีไหมตรงเนี้ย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  นี่คืออะไรเนี่ย ทางขึ้นเหรอ อะไรไม่เห็นมีใครเลยโอ้ยเหี้ย กูพร้อมกูกูพร้อมโดนแบนอ่ะไอ้สัตว์มาดิ ปล่อยขึ้นมาผิดทางเอ้ยสัตว์ อันนี้คืออะไรคาสิโนหรือเปล่าหรืออะไร เออตรงเนี้ยแหละ หวานแจ๊ะเลย เฮ้ย ขึ้นไงวะ อืม อืม เอ้ยมึงยืนทำไมวะบนรถอ่ะเฮ้ยเฮ้ย มึงยืนทำไมบนรถอ่ะฮะมึงยืนทำไมบนรถอ่ะไอ้สัตว์ หืมไอ้เหี้ยมึงยืนทำไมบนรถอ่ะไอ้เหี้ย ไปแล้วโอ้ เบ้อไอ้กูไอ้กูไอ้กูเออเออ เหี้ยหนึ่ง โหลโหลโหลเสียงเสียงจมปะเสียงจมปะ
จมจม
จมไหมเออดีละจมเลย นี่ตรงไหนมันเยอะวะเอ้ยอะไรอ่ะ รถกูจะพังแล้วเหรอหรือน้ำมันจะหมด โอ้ยน้ำมันแม่งหมดไปเกิน เฮ้ย นี่ยืนทำไมโอ้คนไม่เยอะเลย ทำรถก่อน มีเกาะปะ อะไรไม่มีเกาะอะ น้ำมันจะหมด เหลือพี่ชายครับ เหลือยืมเหม่อแม่ครับ ตูมเอ้า เหี้ยแอดมินไอ้สัตว์ ไปดีกว่าไอ้เหี้ย เหี้ยแอดมินอย่างเหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้โอ้กูแหลกโอ้กูแหลกโอ้กูแหลก เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะ โอ้มันแหลกจังวะตรงเนี้ย ขึ้นไม่ได้สัตว์ขึ้นไม่ได้ นี่เย้ยเธอไหนคนมันเยอะบ้างวะอยากเช็ค เอฟ พี เอส ว่า ไม่อยากเช็ค เอฟ พี เอส อะตรงไหนคนเยอะๆบ้างวะกูแหลกโอ้ยเยี่ยมกูแหลกวะ หวานนี้ก็หวานเจี๊ยบไปดิโอ้ โอ้ โอ้หวานเจี๊ยบจิ้งจกเหรอ โอ้จิ้งจกเหรอ จิ้งจก โอ้ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดิหวานเจี๊ยบเลย โอ้ โอ้ยแม่งยืนไม่ยืนกันเป็นกลุ่มอ่ะอยากยืนแบบ อยากเห็นแบบยืนกันแบบเป็นกองเป็นแก๊งอย่างเงี้ย อยากโยนแก๊งก็เตะหน้าอย่างเงี้ยโอ้ โอ้ เย้ยแม่งไม่หวานจ้าหวานจ้าเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ของหวาน เมืองนนท์ กูพุ่งตรงไล่ชนไปให้หมดชนให้หมดไอสัตว์ชนให้หมดหืม โอ้ โอ้ โอ้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้หวานเจี๊ยบเลยขึ้นกันขึ้นกันไอ้ที่เดี๋ยวแม่งมา หวานเจี๊ยบเลยสัตว์หวานเจี๊ยบเลย โอ้หวานเจี๊ยบเลย โอ้ เออกูแหลกเอ้ย เฮ้ย กูโดนแบน อ้าว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปแล้วไปแล้ว แปดนาทีโดนแบนไอ้เหี้ย เล่นไงวะ